สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม No Man's Sky นะครับผมโอ้โหนะครับ มา หลังจากวันที่แล้วเราก็ได้ทำการทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับจนได้ต้องไปหาอพอลโลอีกจุดหนึ่งไม่รู้มันทำอะไรเหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขอเข้าไปดูก่อนมันทำอะไรวะเพราะตอนนี้ผมนั่งฟาร์มกันอย่างสนุกสนานเลยนะฮะ ไปฟาร์มนอกไอฟาร์มนอกรอบมานะครับผมอันนี้ปะวะ ใช่ปะใช่ใช่อันนี้เออใช่แหละ นี่ มันจะอยู่อีกระบบหนึ่งเพราะว่าผม ไปฟาร์มมานะอันนี้ก็คือห้องพืชที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ เป็นพืชหลากหลายชนิดมาก ก็ต้องขอบอกเลยว่าเก็บเกี่ยวได้นี่ดู อันนี้พืชนี้เอาไว้ทำ เจ้า เครื่องไออะไรวะ เครื่องไอ้นั่นน่ะไอ กระจกอะกระจกที่มัน เอาไว้เป็นส่วนประกอบของการสร้างเครื่องไอเรียกตัวประหลาดมาครับ เป็นตัวเรียกไอ้เจ้าบักหำมานะครับผมเดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อน ตัวบักหำเป็นอวกาศที่เป็นมีชีวิตอะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมทำไปแล้ว <laughs> นี่ผมฟาร์มจนทำได้คิดดูดิคือแบบว่าโคตรมัน นี่ครับเครื่องนี้นะครับผมนี่ เสาอากาศในฝันนะครับผม นี่ก็คือที่บอกไว้มีคำเตือนจะเจอกับสิ่งมีชีวิตอวกาศแบบโบราณที่ สิ่งมีชีวิตโบราณในอวกาศนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า มาดู เราต้องเจอมันแน่และมาดูกันว่ามันจะเป็นเช่นไรแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ผมก็ได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า โลกนี้มีปะ โอเคในระบบ มันเขาเรียกว่าอะไรแต่ระบบดาวมันอาจจะไม่มีหรือว่ามีก็ได้นะครับแล้วก็คือต้องกดเช็คว่ามีหรือเปล่าระบบดาวนั้นๆนะอันเนี้ย คือไอ้ที่เราได้ยานมายานเทพอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่า เราไปที่ดาวดวงเก่านี่ดาวดวงนี้นะครับ อุ้ย การค้าแบบกลางด้วย เฮ้ยการค้าแบบกลางน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรน่าจะขายของได้นะจากทรง นี่ผมว้าไปเลย ว้าว แวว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  โอ้ nice ตืดตืดตืด มา ไปทุกดาวต้องเช็คก่อน <laughs> มันไม่ได้ว่ะมันต้องเช็คจริงๆอะนะ ของมันต้องเช็คอะ อันนี้ก็อุ้ยนี่ไง เห็นไหมครับโอ้โห ขายได้ราคาดีมากอะดูดิบวก 22% อะ เมื่อกี้มันติดลบอยู่เลยใช่ป่ะอันนี้มันขายได้แบบเบิ่มๆคือลือนะ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับแต่ละระบบดาวมันก็จะ มั่วๆหน่อยแต่ว่าผมขายในนี้น่าจะไม่ดีเดี๋ยวเรามาลองจำดูครับ อันนี้ 30% อันนี้ 20% จำไว้นะไอ้เขียว 30 เดี๋ยวไปดูว่าข้างใน เขาเรียกว่าข้างในยานใหญ่อะเราจะขายได้เท่าไหร่ มาดูกันเลยดีกว่านะครับไหนดูซิ อ้าวเฮ้ย โอ้มันก็ อ๋อไม่โอ้ดูดิ ทุกคนดูดิฮะพอมาขายบนยานหลักเรานะครับ ดูดิจาก อันนี้อะไร 30% กลายเป็น 40 อ่ะคือขายข้างนอกนี่มันดีกว่าแบบเห็นๆนะครับ แบบว่ารวยๆอ่ะรวยของจริงอันนี้จาก29ใช่ป่ะกลายเป็น34เพิ่มมาหลายเปอร์เซ็นต์เลย ก็เป็นสิ่งที่ดี ฉันชอบจริงๆเลย มาโอเคเรามาทำภารกิจกันต่อเลยดีกว่านี่ตรงนี้ ดูซิว่า มันจะเจอกับอะไรหรือว่ามีทางตันอะไรอีกหรือเปล่าที่ผมต้องไปฟาร์มมันเป็นชั่วโมงชั่วโมง หลายวันเลยด้วยซ้ำเฮ้ยอะไรอ่ะ ผมว่าตรงนู้นน่าสงสัยมากเลย โอ้ดาวดวงนี้มันช่าง ไม่น่าไว้วางใจซะเหลือเกิน ดูจากพืชแล้ว <laughs> พืชมันน่ารักเกินไป ว้าว นี่ไง ตรงจอดเลย อันนี้คำแนะนำข้างล่างก็คือเวลาเราอยู่บนอวกาศใช่ไหมมันจะเจอกับเจ้าพวกนั้นแหละ ก็ให้เตรียมตัว กันให้ดีนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นรูปร่างยังไงนะมันจะโผล่ไปยังไงก็ไม่รู้ด้วยนะเนี่ยโอเคครับผมว่าผมเจอแล้วที่นี่แหละครับ นี่เลย อย่ามันโอ้ยมันเกี้ยวกราดมันเกี้ยวกราด มาชะกาชะกันนี่ไม่สนใจเลย <laughs> ฉันไม่รู้ว่ามันจะคาดหวังอะไรเมื่อเข้าใกล้โครงสร้างกองทัพรักษาการทางผ่านที่ฉันจะพบอาร์เทมิส เฮ้ยอย่ายิงกูด้วยแต่ในโครงสร้างที่ขยับได้ของโมโนลิกก้อนนี้ฉันรู้สึกว่า เรื่องราว อะไรอะวิสัยทัศน์มันกำลังแผดเผาตัวเองเข้าตาฉันแล้วคืออะไรวะ งงกับที่อ่านมากก็เลยงงกับ ที่อ่านอีกทีหนึ่ง นักเดินทางการมาถึง what นักเดินทางตื่นขึ้นภายใต้เงาของดาวสีแดงพวกเขาหลบหนีผ่านจักรวาลที่อ้างว้างโหยหาเป้าหมายและความหมาย พวกเขาพบสิ่งแปลกประหลาด ประตูสู่สวรรค์ไม่มี The Gate ไม่มี The White Keen ไม่มี The Corvac ที่สามารถมองเห็นได้มีเพียงผู้เดินทางเท่านั้นที่สามารถรับรู้ประตูมิติได้แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้วิธีก้าวผ่าน <laughs> ก็ตามเฮ้ยกูงงหมดแล้วเนี่ย สักขี อะไรอะ สักขีพยานอักษรเวท มันจะมีคนฆ่าอยู่แล้วเนี่ยฉันเต็มไปด้วยความรู้ของนักเดินทางโบราณ ฉันเห็นไอ้เจ้านั่นอยู่ในใจส่วนหนึ่งของ โค้ดที่ฉันต้องใช้ เพื่อใช้งานพาร์ทอลอ๋อไอ้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ครับผมขณะที่ฉันออกจากไปฉันเห็นโดรน Sentinel ระยะไกลมันเหมือนเคลื่อนที่ออกไปอย่างรวดเร็วรวดเร็วบ้ามาอยู่กับกูเนี่ยโอ้เชิด คืออะไร เอายิงกูขโมยนะ ขโมยเลยขโมยเลยไม่สนใจครับนี่กูสแกนด้วย ไง ว้าว ก็ยังอ่านติดติดขัดเหมือนเดิมเลยสักว่า ตอนนี้ผมว่า เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับเผื่อจะเจอกับของดีนะ ขึ้นเลย มาเลยครับพี่น้อง มันต้องเจออะไรบางอย่างแถวนี้สิวะ อ๋อน่อมาแล้ว สัญญาณสัญญาณ โอเค ถ้านั้นผมไปเลย วู้วู้วู้ ว้าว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  เกิดอะไรขึ้นน่ะเอา what the fuck my lord คือลือน่ะตัวอะไรอ่ะ ไอตัวนั้นนะครับสิ่งมีชีวิตโบราณ เข้าไปดูใกล้ๆดิ โอ้ my god ดูดิฮะ เข้าไปดูเลย อ๋อสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาและลุ่งโลดลอยผ่านยานอวกาศของฉันดูเหมือนว่า จะว่ายผ่าน อะไรอะ อะไรสุญญากาศโอเคขออวกาศโอ้งงมาเลย <laughs> ละอองดาวระยิบระยับรอบตัวมันเหมือนไม่มีอะไรที่ฉันเคยเห็น เหมือนเกือบไม่เคยเห็นสิ่งอะไรแบบนี้มาก่อนและเดินทางในโชคชะตาที่ไม่มีที่สิ้นสุดเราได้ มาบรรจบกันโอเค ความสงบและสันติสุข ปกคลุมฉันต่อหน้าสิ่งมีชีวิตโบราณนี้รู้สึก คุ้นเคยอย่างสุดซึ้งราวกับรู้จักกันมาตลอด เส้นด้ายของคุณไปยัง ผ้าทอของฉันฮะถักทอเข้าด้วยกันในผืนพรมแห่งจักรวาลฉันดีใจที่ได้อยู่ด้วยกัน ถามเรื่อง พรมเช็ดเท้า What the ฉันเห็นชะตากรรมของคุณเกี่ยวพันกับฉันหลายครั้งแล้วเพื่อนของฉัน เฮ้ยอันนี้อ๋อเขาคุยกับเราเหรอฉันควรจะเข้าร่วมกองฮิยอกองยาของคุณ กองบรรทุกสินค้าของคุณอีกครั้งไหม มาเรามาฝันด้วยกันคุณเป็นใครในชีวิตนี้ ฝันไปด้วยกัน เฮ้ยได้ยานจริงอะ สัตว์คล้ายวาฬกำลังเปิดคอ อะไรอะ เพลงกล่อมเด็กที่ก้องกังวานแวบแวบมา อะไรเหนือชั้น อาบจิตสำนึกของฉันด้วยคลื่นแห่งความ อิ่มอกอิ่มใจเสียงของสัตว์ร้ายดังขึ้นแต่ไกลเมื่อมีมิติแปลกๆ ปรากฏขึ้นในจิตใจเหมือนมีมิติโอเค รู้สึกเคลื่อนไหวตื่น รู้สึก ฉันกำลังว่ายน้ำด้วยแขนขาที่ไร้น้ำหนัก ข้ามมหาสมุทรแห่งดาวเคราะห์ ระบบของเทฟักฟ้าอะไรวะดึงความสนใจเข้ามา สามโลกเชื่อม เชื้อเชิญฉันให้เข้าใกล้แต่ฉัน รู้ว่าเวลาของฉันอยู่ที่นี่จะหายวับไปสามารถไปถึงดาวเคราะห์ดวงเดียวเท่านั้นฉันกระชับแขนขาแน่นแล้วพุ่งเข้าหาว่าตกกูงงโอ้ my god งงชิบหายเลยงงมากเลยครับแบบมันเป็นอะไรที่งงวะนี่ที่ผมอ่านกันตะกุกตะกักนี่คือแบบกูกำลังงงอยู่ด้วยว่ามันแปลว่าอะไรวะ <laughs> ก็เลยแบบพยายามอ่านแบบทีละคำทีละเน้นๆอ่ะ <laughs> งงที่ไหน อันนี้อะไรอ่ะเอาข้อที่หนึ่ง มหานครต่างดาวที่พุ่งพล่านเทือกเขาอินเดียม ระบบนิเวศขนาดใหญ่ ฉันเข้าใจแล้วนักเดินทางฉันเริ่มเห็นคุณชัดขึ้น แสดงเพิ่มเติม เพลงกล่อมเด็กของสิ่งมีชีวิตดึงฉันต่อไปร่างกายของฉันคือร่างกายของมัน เราแหวกว่ายในความฝันเป็นหนึ่งเดียว ฉันยืนอยู่บนพื้นผิวโล่งของทะเลทรายที่ ร้อนแผดเผาเมฆกำมะตะลัง เมฆ กำมะถันลอยอยู่เบื้องบน ท้องฟ้าส่งเสียงดังชุดสูทของฉันส่งสัญญาณเตือนพายุไฟกำลังใกล้เข้ามา อดทนรอและเติมน้ำมัน รวบรวมสตาร์ อ๋ออันนี้คือมาให้ทำอะไร รวบรวม สตอมคริสตัล อดทนรอและเติมน้ำมันผมว่านี่แหละ ตำราจะปรับเปลี่ยนเพลงตามที่ฉันเลือกไม่ว่าจะกำหนด วิสัยทัศน์แต่ฉันรู้สึกว่านี่เป็นวิธีของความเจ็บปวด ไอ้นี่มันชื่ออะไรอะนี่ อะไรอะ นิเกนโมในการหาจุดยืนของตัวเองในการเป็นหุ้นส่วนของเรา ขอโทษที่อ่านมึนๆนะครับผม อันนี้ต้อง ถ้าใครไม่ชอบก็ขออภัยด้วย <laughs> โอเคต่อ ภาพเปลี่ยนไปฉันพบว่าตัวเองอยู่บนสะพาน ยาว อะไรอะ สะพานยานหลวงของฉันอ๋อสะพานไอ ยานใหญ่นะครับสัญญาณเตือนส่งเสียงดัง ระดับพลังงาน วิกฤต ระบบทั้งหมดล้มเหลวทีมวิศวกรต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมประหยัดพลังงานอ๋ออันนี้คือแบบมันให้เราเลือกว่า จิตใจเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรต่อ โอพลังงานไปยัง hyperdrive เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ คืออะไรอ่ะตื่น ภาพไปยัง อ๋อ ระบบ ประหยัดพลังงานโอพลังงานไปยัง hyperdrive ผมว่า โอพลังงานไป hyperdrive ก่อน บทเพลงของสิ่งมีชีวิตนี้ คลีเป็นภาษาฉันพบว่าตัวเองพูดภาษาต่างดาวได้คล่องเวลาผ่านไปอย่างไม่เป็นทางการและฉันใช้เวลาทั้งวันอย่างคุ้มค่าในการฝึกและเรียนรู้ บทธรรมเนียมของ Get Callback ผมชอบThe Wild Keen มากกว่านะครับเอ้ยผมชอบ Callback มากกว่า The Callback การมองเห็นมืดลงและรุนแรงขึ้น ฉันคืบคลานผ่านยานบรรทุกสินค้าที่ถูกทิ้งร้าง ทุ่งไข่ประหลาดห้อยลงมาจากถุงไข่ประหลาดห้อยลงมาจากเพดาน ไหลออกมาและสั่นเทาถุงมีมากมายและฉันอยู่คนเดียว แยกถุงเพื่อ ศึกษา ยิงถุง สร้างทางออกทางยุทธ ยิงแม่งเลยยิงถุงแม่งเลยสัญญาณความทุกข์นั้นนำฉันไปสู่พื้นที่ห่างไกลฉันพบนักบินลอยลำยานขาด ลุ่งลิ่งโอเคถังเชื้อเพลิงแห้งขณะที่ฉันเข้าไปใกล้ อาชญากรคนหนึ่งพยายามหลบหนีจากที่เกิดเหตุ มอบเชื้อเพลิงสำรองให้กับนักบิน ผมชอบอันนี้นะยึดเชื้อเพลิง ผมจะ ช่วยต้องช่วย อันนี้เป็นปัญหาชาวเลยนะคือมันถามจิตใจเราเต็มๆเลยว่าเราจะทำอะไรกับเหตุการณ์นี้บ้างนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีผลกับการที่สแต็กยานหรือเปล่านะครับผมเพราะเราต้องได้เจ้าเนี่ยมาขี่ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ ฉันหลงทางใน ดาราจักรที่ไม่รู้จัก ดาวเคราะห์ที่ไม่คุ้นเคยเสียงคำขู่ดังขึ้นในหัวของฉันยอมแพ้หรือตายยานอวกาศที่เป็นศัตรูนั้นมีอาวุธที่ดีอาวุธของมันเหมือน เหนือกว่าของฉันคงจะสู้ยาก เจรจาข้อตกลง ยิงก่อนที่จะทำ <laughs> เอาชนะพวกมันแล้วก็หนีไป ผมวันนี้ครับผมสู้เหมือนที่เราเคยทำกันมา เสียงเพลงเริ่มจางหาย ฉันจ้องมองไปยัง อะไรอะขอบฟ้าของดาวเคราะห์ที่น่าตื่นตาตื่นใจฝูงสัตว์แปลกหน้าเล็มหญ้าอย่างสงบบนหญ้าที่มีกลิ่นหอม ถ้ำใต้ดินที่แผ่กิ่งก้านสาขาเต็มไปด้วยความมั่นคงมหาศาลฉันคงอยู่ต่อไป หรือจากโลกนี้ไปเมื่อฉันพบมัน ค้นพบทุกสายพันธุ์ ดึงทรัพยากรทุกอย่างออกมาจุดชั่วคราวเพื่อเติมเชื้อเพลิงเท่านั้น ค้นพบทุกสายพันธุ์แล้วกัน นี่ความฝันสลายไปความจริงกลับมายืนยันอีกครั้งเผชิญหน้าความจริง มาสิเผชิญหน้ามาเลยฉันเห็นคุณแล้วเพื่อนของฉันฉันเห็นความอดทนในการอพยพที่อะไรวะที่กองยานของคุณ ต้องการจากฉัน ฉันพร้อมที่จะ เริ่มต้นการเป็นหุ้นส่วนของโอเคแล้วเขาพร้อมแล้วครับทางพ่อกองยานเลยไอ้น้อง ไอ้เชี่ยซีเองเหรอกากจังอ่ะโถเอ้ย เอาไงดีอ่ะ เอาไปเลย เป็นสัตว์ตัวแรกของเรานะครับ ติดตามอันนี้สิ้นสุดการเดินทางว้าย ใครมาอีกวะ โอเค แนะนำสิ้นสุดการเดินทางแล้วโอเคผมต้อง เหมือนว่าน่าจะเข้าไปอยู่กองยานผมเลยนะครับแต่ว่า stat ค่อนข้างกากมากเลยนะ <laughs> กากบรมเลยอะ ไม่เป็นไรถ้างั้นเราไปต่อเลยดีกว่านะครับทำภารกิจต่อไปเลย อู้คนนี้มันชี้มาที่ตรงนี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นซากโบราณสถานที่ยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะมีฝั่งนู้นด้วยครับ เดี๋ยวลองลงไปดู ว้าว ต้องมี3ที่เลย บอกแล้วภาคนี้อ่านเยอะมากเลยเจ็บคอเลยว่ะอ่านไม่เข้าใจด้วยประเด็นน่ะ แย่ที่สุดเลย ไปครับ เอาเลย อยากไปดูยาน อยากไปดูไอ้น้องแล้วอ่ะเอ้ยผมเรียกไอ้น้องลงมาได้นะขอดูนี่ก่อน ไอ้น้องผมเรียกว่าไอ้น้องแล้วกัน เมื่อฉันเข้าใกล้โครงสร้างฉันรู้สึกแสบตาอ้อยแสบตา ไม่มีอะไรอ่านแต่ฉันรู้คำศัพท์เหล่านี้มากกว่าทุกคำที่ฉันเคยรู้จักเปิดใช้งาน ทำไมกูไม่รู้อะไรเลยวะนักเดินทางบาปเอากูไม่ได้บาป นักเดินทางพบวิธีพวกเขาทำเสมอ โดนลำแรกล่องอะไรร้องลั่นเมื่อมันถูกเปิดออก ภายในความทรงจำที่แตกสลายของยารักษาการนักเดินทางพบสัญญาณที่พวกเขาต้องการพวกเขาเดินผ่านประตูปรากฏตัวต่อหน้า ผู้ทรงอำนาจทุกอย่างคืออะไรอ่ะนักเดินทางถาม อะไร แอสลาดว่าอ๋อแอสลาดเอง เหลืออีกกี่โลกให้เยี่ยมชมพวกเขาได้เห็นมากมาย ในชีวิตของพวกเขา สักขีพยานอักษร <laughs> ฉันเต็มไปด้วยความรู้ของนักเดินทางโบราณฉันเห็นเจ้านั่นอยู่ในใจเป็นรหัสอีกชิ้นหนึ่ง ฉันนึกถึงแอตลาสฉันพบชื่อนี้หลายครั้งในการเดินทางของฉันแต่ธรรมชาติที่แท้จริงของมันยังหลบเลี่ยงฉันการมองเห็นทำให้ฉันเต็มไปด้วยความกลัว กูไม่เข้าใจเลยครับ ในพูดทีซีคือร้าย เป็นปริศนาธรรมหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว ไหนดูซิว่า <coughs> อันนี้ภารกิจสุดท้ายแล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป ว้าวโบราณสถานเลยเหรอ เอางั้นเลยป่ะ อาจืบเข้าไป ลงจอดแบบนิ่มๆ ปึ๊บมา ผมขอดูอะไรบางอย่างครับ